มีเสียงก็ดีป่ะ
วันนี้อยากกินแหนมข้าวทอด ยำแหนมข้าวทอด จะมาบอกวิธีทำข้าวทอดกัน สูตรตามใจยายเจสนะคะ คือเราจะมีข้าวสารน่ะข้าวที่หุงสุกแล้วนะคะ ข้าวที่เหลือ จากเมื่อคืนยิ่งดีใหญ่เลย นะคะ นี่คือข้าว ส่วนผสมก็จะมีข้าว มีเกลือ เห็นหรือเปล่าเนี่ยเกลือ ใส่ไปเลยนะ ส่วนผสมก็มีเกลือ ชอบกินสไตล์นี้จะอร่อย เพราะชอบกินข้าวคั่วเปล่า เอ้ย ข้าวทอดเปล่าๆด้วย ก็เลยจะใส่ผงไก่ปรุงรสเข้าไป นะคะ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไร ใบมะกรูดซอย อ้าว กระจายหมดเลย เราจะผสมข้าวทอดนะคะ โดยการใช้ ใบมะกรูดนี่ซอย ฝอยๆ แล้วก็ใส่เกลือใส่ ผงไก่แล้วก็มีน้ำตาลนิดหน่อย กรณีที่ปรุงแบบนี้เพราะว่าเราชอบกินข้าวทอดเปล่าๆนะคะ และผสมคือพริกแกงแดงนี่ค่ะ พอดีปริมาณข้าวมันมีนิดเดียว ใส่แค่ครึ่งเดียวก็พอ เรามีอยู่แล้วส่วนนี้ เพราะเราเคยทำแล้วครั้งหนึ่ง เราทำบ่อยเพราะเราชอบกิน มีใส่ผสมพริกแกงแดงเข้าไปนะคะ แล้วก็ ขยำให้มันเข้ากันค่ะ ต้องใส่ถุงมือนะคะ ขยำพริกแกงแดงจะแสบมือมาก ขยำกันให้ทั่ว นี่นะคะ แต่เนื่องจากเจสซี่ชอบมากค่ะ ใส่ไป2 แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่ว
นะคะ ขยำให้ทั่ว แล้วก็พักทิ้งไว้สักแป๊บนึงแล้วก็จะมาปั้นเป็นก้อนกลมๆกันค่ะ จะบอกว่ารสชาติข้าวทอดของยายเจสเนี่ยอร่อยมากๆทานเปล่าๆก็ได้เลยค่ะอร่อยที่สุดในโลก อย่างจริงไม่ได้โม้ วันนี้อยากกินแหนมข้าวทอดมากๆเลยอ่ะคราวก่อนทำไปทีนึงแล้วกินทั้งวี่ทั้งวันเกลี้ยงเลยกินไปคนเดียวนะคะจากนั้นก็จะ ทิ้งไว้ค่ะจะพักทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็มาปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะแล้วก็รอการ
เราผึ่งไว้สักพักแล้วก็มาปั้นเป็น ลูกกลมๆนะคะ ก็เตรียมไปทอด
ประมาณนี้นะคะ
นะคะ ตอนที่จะทอดเราจะใช้แป้งโกกิ เพื่อให้มันกรอบยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เป็นเมนูคุณแม่ยายเจสนั่นเองค่ะ
อุปกรณ์
จะละลายแป้งดิบในน้ำนะคะ เพื่อให้มันกรอบยิ่งขึ้น ก็จะเปิดเตาแล้วนะคะตอนนี้ รอตอนหม้อร้อนแล้วก็จะเทน้ำมันลงไปนะคะ
อันนี้เสร็จมาชุดหนึ่งแล้วเห็นไหมคะ ระหว่างอีกชุดหนึ่ง คือจะทอดเก็บข้ามาดูวิธียำแหนมของ คุณแม่ เจสซี่คุณแม่หน่อยยายเจส ชื่อเยอะเหลือเกินอยู่ระยองชื่อเจสซี่ไม่ได้หรอก ข้าวทอดต้องใส่ทีหลัง มีเจสซี่มีน้ำยำมีทุกอย่างมาพร้อมแล้วนะคะ เนี่ยทำไว้แล้วทำเผื่อไว้แล้ว นี่ นี่ อ้อ น้ำยำไม่ต้องแล้วมั้ง รอ เราจะทำโชว์เราทำโชว์เดี๋ยวไปทำทีหลัง เราจะมีขิงซอยนะคะ หอมผักชี แล้วก็หอมแดงค่ะ ใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยพอค่ะผงชูรสนั่นเองใส่ไปนิดนึงค่ะ นั่นไงหน่อยชอบเยอะ ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็บีบมะนาวใส่ มะนาวอยู่ไหนละเตรียมไว้แล้วไม่ใช่เหรอ โอ้คุณนาย เสียเวลา แล้วก็บีบมะนาวนะคะ เปรี้ยว กลิ่นเปรี้ยวออกมาเลยเนี่ย แล้วก็ขยำขยำนี่แหละให้มันทั่ว แค่นี้ก็อร่อยแล้วของยายหน่อยมื้อหนึ่งจะใส่ข้าวคั่วแค่2ก้อนพอ อุ้ยกรอบที่เสียงไหมกรอบ กรอบจังเลย กรอบค่ะกรอบกรอบมาก เผอิญว่าเป็นคนที่ชอบกินข้าวคั่วข้าวทอดข้าวทอดมากเลย กินเปล่าๆก็ได้ไม่เป็นโรคอะไรชอบมาก ใส่เข้าไปเพิ่มอีก ที่เหลือเราจะเก็บไว้แล้วก็ทำกินวันหลังนะคะ พรุ่งนี้ <laughs> ยายหน่อยชอบกินมาก นี่ ชิมรสชาติหน่อยสิ ไม่ธรรมดานะคนนี้ อร่อยละ อร่อยที่สุดละพอละ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ต้องโรยถั่วด้วย โอ้ยถั่วของที่ส่งอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ มีใบมิ้นท์ใส่เข้าไปด้วยลืม ชอบกินมากใบมิ้นท์เนี่ยเป็นโรคอะไรไม่รู้ชอบกิน กลิ่นมันบอกไม่ถูกกลิ่นมันหอมไงไม่รู้ ชอบ ก็จะใส่ถั่วลิสงลงไป นี่ ไอ้ที่ขาดไม่ได้ก็คือ พริกแห้งทอด เป็นสิ่งที่ ขาดไม่ได้เลย เราทำไว้แล้ว นี่นะคะ
รักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง